ครับ สิ่งที่ประเทศไทยทำสิ่งที่คนไทยคิดนะครับ ประเทศอื่นนะผมว่าน่าเอาเป็นตัวอย่างหรือเป็นเยี่ยงอย่างนะครับเพราะว่าดีนะครับส่วนความคิดส่วนตัวของผมผมว่าดีมากๆนะครับ แตกวุ่นๆสำบุญบั้งไฟพี่น้องเมืองไทยบ่มีวันเงียบเหงาครับผมเมืองที่เจริญเมืองที่ทั่วโลกอยากมาสัมผัสครับผมดูจากสายตาดูจากภาพวิดีโอครับผมเอาเรื่องจริงนำเสนอครับผมเต้ยพล Channel ครับผม ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องปองปายทุกคนทุกท่านครับผมอยู่กับเต้ยพล Channel ครับพี่น้อง ตอนนี้บ่าวเต้ยพลอยู่ที่สถานีหมอชิตครับผมอยู่ข้างๆกับสวนจตุจักรนะครับมาดูนะครับเนี่ยครับข้างล่างนะ คนที่มีอายุนะครับคนที่สูงอายุนะครับก็จะขึ้นใช้บริการลิฟต์นะครับที่ขึ้นมายัง BTS นะครับ พี่น้องนะครับประเทศที่เจริญประเทศที่พัฒนานะครับผม จะมีประมาณนี้ครับผมนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่คนไทยสร้างที่คนไทยทำนะครับ คนไทยนะครับคิดออกแบบ นะครับ เอาไว้ นะครับรองรับคนที่จะมาเที่ยวประเทศไทยนะครับ ดูนะฮะ คนเดินเข้าเดินออกนะครับคนเดินลงนะครับ 90-70% เนี่ยผมว่า น่าจะต่างชาตินะซะส่วนใหญ่นะครับจุดนี้ นะครับดูนะ นี่ผมพูดเรื่องจริงนะครับแล้วก็ถ่ายทอดเรื่องราวจริงๆให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับเนี่ยครับคุณพี่ฝรั่งท่านนี้นะครับก็มายืนถ่ายรูปข้างๆผมนะครับ มา ถ่ายตรง เขาเห็นวิวต้นไม้หรือเปล่านะก็ไม่แน่ใจนะครับ นี่พี่น้องครับผมนะครับ เบิ่งเพิ่นครับนักท่องเที่ยวครับพุ่นครับผม ที่มาหลายๆคนจังซี่นะครับพี่น้องครับ ผมอยากสิบอกได้เลยว่า เพิ่นมาเดินตลาดนัดจตุจักรนะครับข้างหลังเนี่ยครับเดินเข้าไปจะมีตลาดนัดนะครับ นักท่องเที่ยวเต็มทุกวันนะครับไม่รู้มาจากมุมไหนของโลกนะครับนี่คือความจริงที่ผมถ่ายทอดและนำเสนออีกหนึ่งเรื่องราวนะครับ ประเทศไทยมีสิ่งที่ดีๆให้นำเสนอเยอะแยะครับผมนะ หลายๆมุมหลายๆแง่นะครับ ประเทศที่เจริญครับพี่น้องครับเบิ่งเอาครับผม รถเมล์นะครับผมนะรถเมล์ติดแอร์นะครับ มีช่องทางจราจรนะครับแบ่งช่องทางไว้ สำหรับ รถ สาธารณะที่ให้บริการนะครับดูนะ ประเทศไทยครับผมนะครับ ส่วนประเทศอื่นนี่จะมีเหมือนประเทศไทยไหมอันนี้ไม่แน่ใจนะครับแต่ประเทศไทยเขาทำกันมานานแล้วนะครับ ดูนะฮะ ป้ายรถเมล์นะครับมีที่ชาร์จโทรศัพท์ มีจอบอกเวลานะครับ รถจะมากี่โมงนะครับจะมากี่โมง จะไปกี่โมงนะครับสาย นู้นสายนี้ครับจะมามีบอกหมดฮะเนี่ยฮะรถตู้รถเมล์นะครับ ดูนะครับทุกคน ดูผู้คนที่ เดินลงจาก BTS เพื่อจะไปยังตลาดนัดนะครับ ดูนะฮะ ฝรั่งมังค่านะครับต่างชาติทั้งนั้นนะครับที่ เดี๋ยวเต้ยพลจะไปถ่ายอีกมุมหนึ่งให้ดูนะครับท่านผู้ชมครับ ว้าว นะครับผม เนี่ยครับ วันหนึ่งประมาณกี่พันคนดีนะครับถึงแสนไหมนะครับหรือเกินกว่านั้นนะอันนี้ผมตอบไม่ได้นะครับ เพราะว่าจุดนี้นะก็จะส่วนหนึ่งก็จะไปตลาด นัดเนาะส่วนหนึ่งก็จะไปตลาดนัดไปเดินซื้อของเดินซื้อเสื้อผ้า นะครับของ ที่เป็นคนไทยนะครับต่างชาติก็จะไปซื้อกลับไปบ้านนะเอ้ยฉันมาประเทศไทยนะฉันได้ของไทยกลับไปนี่ไงไทยแลนด์นะเห็นไหมครับ สิ่งที่ประเทศไทยทำสิ่งที่คนไทยคิดนะครับ ประเทศอื่นนะผมว่าน่าเอาเป็นตัวอย่างหรือเป็นเยี่ยงอย่างนะครับเพราะว่าดีนะครับส่วนความคิดส่วนตัวของผมผมว่าดีมากๆนะครับ แล้วก็เป็น หน้าสวนสาธารณะที่ใหญ่นะครับใหญ่เป็นป่านะ ดูฮะคนเยอะมากครับผม กุมภาพันธ์นะครับเดือนกุมภาพันธ์นะครับล่าสุดครับวันที่16ครับผม เต้ยพลมาถ่ายคลิป ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมพี่น้องเอ้ยพี่น้องสปป.ลาวเฮาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ ถนนหนทางบ้านเขาเจ้าพี่น้องสะออนบ่ สิเจ้าสะออนคือข่อยบ่ ข่อยสะออนสะออนนี่ว่าแม่นข่อยเว้าเด้ ถนนหนทางบ้านเพิ่นนี่โอ้ยพี่น้องเอ้ย1 2 3 4 5พี่น้อง แล้วก็มีเลนพิเศษเอาไว้เผื่อสำหรับรถที่ โดยสารหรือว่ารถสาธารณะนะครับ พี่น้อง นะครับ เห็นบ่พี่น้องตรงข้างหน้าเต้ยพลนะครับผมนี่ครับตรงนี้นะแต่ก่อนจะเป็นห้องน้ำนะครับ ข้างหลังนะครับ เดินเข้าไปนิดหนึ่งจะเป็นห้องน้ำแต่ว่าน่าจะชำรุดหรือว่าผุพังนะครับ หรือว่า เข้าไปใช้บริการแล้วมันอาจจะไม่เต็มร้อยเนาะ เขาก็เฮ็ดใหม่ได้พี่น้องนะเพิ่นปรับปรุงแก้ไขทำใหม่นะครับ คือประเทศไทยนะสิ่งไหนที่ไม่ดีสิ่งไหนที่มันเก่าแล้วนะพังนิดพังหน่อยเขาก็ทำใหม่เลยเพื่ออะไรเนาะ คนที่มาเที่ยวเด้พี่น้องนะครับ คนต่างชาติทั่วโลกเพิ่นมาหลิ้นเพิ่นมาเที่ยว เพิ่นมาแล้วเพิ่นได้มาใช้แม่นบ่เพิ่นก็ปากต่อปากเออไปประเทศไทยนะครับห้องนงห้องน้ำสะอาดสะอ้านนะน่าไปเที่ยว ถ้าห้องน้ำบ่สะอาดเด้พี่น้องบัดนี้นะครับ ห้องน้ำบ่สะอาดสิกลับไปก็โอ๊ยข้อยไปประเทศไทยมาห้องน้ำก็สกปรกหมู่เจ้าห้องน้ำก็บ่สะอาด ห้องน้ำก็เปื้อนแรงแรงโอ๊ยบ่เป็นตาไปเที่ยวนะพี่น้องนะครับ เห็นบ่แต่คนไทยเพิ่นบ่ได้เดะ นะครับ ห้องน้ำเก่าหน่อยหนึ่งเพิ่นก็ทุบ ถิ้มโลดเดะเฮ็ดใหม่โลดเดะพี่น้องนะครับเฮ็ดใหม่โลดเดะนะครับ เพื่อหยังนะครับ เพื่อเอาใจนักท่องเที่ยวนะครับ บัดนี้เพิ่นสร้างห้องน้ำใหม่เฮ็ดให้มันสะอาดสะอ้านขึ้น นักท่องเที่ยวก็มาหลายบัดนี้พี่น้องก็ขนเงินนะครับ เข้ามาให้คนไทยเด้บัดนี้พี่น้องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นค่าตั๋วเครื่องบินนะครับ ค่าโรงแรมค่ากินค่าเดินทางนะครับ คือคุณใช้เงินทั้งนั้นเลยนะครับ คุณมาเที่ยวประเทศไทย และผู้ใดล่ะครับพี่น้องที่เป็นคนได้นะครับบ่าวเต้ยพลคิดจั่งซี้เดะ คนไทยเด้เพิ่นได้รับผลประโยชน์เต็มๆพี่น้องเห็นบ่ วิธีคิดของเพิ่นพี่น้องดีบ่นะครับผม อันนี้เต้ยพลเว้ามานี่ เพราะว่าเต้ยพล เบิ่งนะครับ เบิ่งแล้วก็เห็นในรูปธรรมของแนวคิดของคนไทย เพิ่นคิดนะครับ เพิ่นสร้างเพิ่นทำแล้วก็เพิ่นก็ได้ผลที่ตอบแทนนะครับ คือสิ่งที่เราได้สัมผัสเราได้เห็นเราได้เรียนรู้จากสังคมไทย เป็นสิ่งที่คนไทยเฮ็ดออกมาแล้วมันดีนะครับผมในส่วนตัวผมผมเลยอยากถ่ายทอดอยากนำเสนอนะครับ เบิ่งเอาเด้อครับผมนะครับ ถนนหนทางประเทศไทยหรือว่า พี่ๆ FC เนาะอยู่ทางต่างประเทศนะครับผมที่ไปทำงานอยู่ต่างประเทศอยู่แดนไกลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางโซนยุโรปเนาะบางเทื่ออาจจะเคยใช้ชีวิตอยู่จุดนี้นะครับ อยู่แถวนะครับสวนจตุจักรนะครับ สถานีหมอชิตนะครับ ตอนนี้นะครับ บรรยากาศล่าสุดนะครับผมนะครับ นี่แหละพี่น้องนะครับ เมืองไทยนะครับ ไผๆก็อยากมาไผๆก็อยากมาเล่นไผๆก็อยากมาเที่ยวพี่น้องนะครับผม ทั่วโลกนะครับ ทั่วโลกนะครับ ทั่วโลกไผก็อยากมาสัมผัส อยากมาเบิ่งด้วยหูด้วยตาของตัวเองเนาะพี่น้องเนาะว่าประเทศไทย ดังไกลทั่วโลกว่าจะมีอะไรให้ น่าดูน่าสัมผัสนะครับ ผู้ใดก็อยากมาเพราะว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่น่าอยู่นะครับ สังคมน่ารักนะครับ ผมบ่เอารัดบ่เอาเปรียบนะครับ พูดจาดีนะครับ ยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับ เพิ่นเว้าดีจาดีนะครับบัดนี้ต่างชาติทั่วโลกนะครับ ก็อยากมาติครับบัดนี้พี่น้องนะครับ อยากมาหยังอยากมาเบิ่งอยากมาเที่ยว อยากมาสัมผัส ว่าจริงที่เขาว่ากันไหมว่าคนไทยอย่างนู้นอย่างนี้ เขาก็พากันมาพี่น้องนะครับบัดนี้เต้ยพลว่าเด้พี่น้อง อันนี้เต้ยพลเว้าสู่ฟังนะครับ เบิ่งพี่น้องคนย่างเป็นแถวนะครับผม มื้อหนึ่งบ่ฮู้กี่แสนกี่ล้านคนนะครับแต่เต้ยพลมายืนอยู่นี่ก็สิ10นาทีแล้วนะครับคนยังย่างบ่หยุดเลยนะครับบันไดทางขึ้นทางลงนะครับไม่ว่าจะเป็นลิฟต์เนาะ คนก็สิย่างตลอดนะครับย่างตลอดเดินตลอดนะครับบ่มีที่จะ ซาลงเลยนะครับผมถึงตอนนี้แดดจะร้อนนะประมาณ 11 โมงกว่าๆนะครับ แดดร้อนมากนะครับแต่ว่าคนก็พากันเดินนะครับ เห็นบ่จุดนี้พี่น้องนะครับจุดที่มีเต็นท์กลางนะครับพี่น้อง ตรงนี้จะเป็น ที่ ให้คนมายืนต่อแถวนะครับเห็นบ่เพิ่นเฮ็ดเห็นบ่พี่น้องนะครับยืนต่อแถวเข้าไปยังรถ MRT หรือว่ารถใต้ดินนะครับนี่แหละครับประเทศที่เจริญประเทศที่นำไหลไฟสว่างพี่น้องนะครับ คุณมีทางเลือกในการสัญจรในการเดินทางคุณจะนั่งรถเมล์ก็ได้ครับผมไม่มีแอร์แล้วคุณยังนั่งรถ นะครับรถบัสนะครับ คุณอยากนั่งแท็กซี่คุณอยากนั่งรถตู้ก็มีนะครับจุดนี้ทุกอย่างนะครับมอเตอร์ไซค์วินนะครับรถเมล์ติดแอร์นะครับคือทุกอย่างเพียบพร้อมถ้าคุณไม่อยากนั่งเอ้ยรถติดนะฉันไม่อยากไปรถติดนะวันนี้รถเยอะ คุณก็สามารถลงใต้ดินหรือว่าเฮ้ยฉันไม่อยากอยู่ใต้ดินนะ ฉันอยากขึ้น ลอยฟ้าสามารถขึ้นรถไฟนี่ครับ BTS ได้ครับผมนะครับเห็นบ่ครับ ประเทศไทยนะครับทุกสิ่งทุกอย่างที่เตยพ่นเว้านะครับคือเว้าจากความจริงนำเสนอในเรื่องราวของความเป็นจริงเตยพ่นบ่ได้ที่ว่ายกย่อป้อปั้นหรือว่าสร้างเรื่องขึ้นมาเว้าเด้พี่น้องเต้ยพลพูดความจริงนะครับ พูดความจริงเท่านั้นนะครับความจริงเป็นสิ่งที่ยืนยันนะผมพูดได้แค่นี้เลยนะครับความจริงเป็นสิ่งที่ ไม่ตายนะครับความจริงเป็นสิ่งที่สวยงามนะครับดูนะ การมีระเบียบวินัยของคนนะครับพี่รปภ.หรือพี่ยามเขาจะยืนดูแถวนะครับว่าห้ามให้คนยืนเหยียบตรงเส้นสีเหลืองนะครับเพราะว่ามันจะอันตรายครับผมนะครับ มันจะอันตรายนะครับ คือนี่แหละครับ ประเทศที่เพียบพร้อมนะครับประเทศที่ ต่างชาติทั่วโลกอยากมาสัมผัสนะครับ นะมาดูมุมนี้ครับท่านผู้ชมครับมาดูมุมนี้ครับทุกคนมาดูมาเบิงครับผมมาเบิงครับผมมาเบิงมาเบิงครับมาเบิงครับผมนะครับ นี่ครับ นะครับผมประเทศไทยนะครับประเทศไทยนะครับนี่คือไทยแลนด์นะครับผมนี่คือไทยแลนด์ครับผมไม่ใช่ยุโรปไม่ใช่จีนไม่ใช่ ประเทศมาเขาเรียกอะไรนะประเทศ ที่ทางโซนยุโรป เป็นประเทศแถบเอเชียนะครับแต่มองไปไกลๆเหมือนยุโรปครับผมนะครับนี่คือความเป็นจริงนะครับนี่คือประเทศไทยนะครับผม นะครับเอาความจริงนำเสนอครับผมนะครับ เต้ยพลนะครับ ยินดีและอยากนำเสนอให้ทุกคนนะครับได้รู้ได้เห็นกับเต้ยพลนะครับผม นะครับ ดูพี่ยามพี่รปภเห็นไหมครับทำหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่ครับผมนะครับ ห้ามนะครับ ห้ามคนยืนใกล้เส้นสีเหลือง เพราะว่านะครับ ถ้าคุณพลัดตกลงไปข้างล่างนะครับ มันมีกระแสไฟฟ้าและมันอันตรายนะครับ เขาก็ต้องดูแลนะครับ นี่แหละครับ ใส่ใจทุกรายละเอียดทุกขั้นตอน นี่คือเมืองไทยครับผม เต้ยพลนะครับสำหรับวันนี้นำเสนอเรื่องราวนะครับ สิ่งที่ดีๆ สิ่งที่พัฒนาสิ่งของความเป็นจริง เรื่องราวความเป็นจริงนะครับ ที่เต้ยพลได้พูดได้นำเสนอวันนี้นะครับ FC คิดเห็นอย่างไรครับผมถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์นะครับ อยากดูคลิปต่อไปกด sub นะครับ support เต้ยพลนะครับด้วยการดูโฆษณาครับผมอย่ากดข้ามเด้อพี่น้องนะครับสำหรับมื้อนี้พี่น้องขอกำลังใจคนละ1ไลค์1แชร์ด้วยนะครับสำบายดีพี่น้อง สวัสดีครับ